อ่าฮ่าคือโคตรเหมาะเลย เหมาะกับผมนี้มากอ่าฮ่า
เกลียดหัว
อ่าฮ่า
ไปยังอะพี่ โอ้ย มันมาแล้วให้เรา
คิวเมดเหรอ มีเนียวครับ คุณมีเนียว เฮีย โอ้ยไปห้องน้องไปห้องน้อง อันน่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอมี่เหรอ ไอมี่เปล่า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  จุกเว้ย จุกอะสู้อะมาดิ เชื่อไงดีวะ ต่อแร่ต่อแร่นาน เราต้องไปต่อแร่
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ฮะ เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืม
ไอ้เย้ยโคตรผิดจังหวะคือแบบเห็นเฟรมอยู่ด้านล่างพอดีตอนกดข้ามไปแล้วอะ
กูต้องขอโทษด้วยคือกูแบบเสียง
คนหนึ่ง โอเค ไม่ฟิกออกซิเจนก็พอละ อืม รู้เรื่อง คุณอายามีมีอะไรจะพูดหรือเปล่า คุณอายามีครับ
กูไม่มีอะไรจะพูด ไอ้ คือกูแบบ กูไม่มีอะไรจะพูดคือกูแบบเออเออเออ
คุณมีอะไรจะสารภาพบาปหรือเปล่าครับ พระเจ้าพระเจ้าไม่ให้อภัยคุณนะครับเพราะคุณฆ่าพระเจ้า
กูกับตัวเองยังได้เลย
เออ
แบบเออ
แบบก็แบบ fix light เราก็แบบลูกศรชี้ไปที่ fix light ไงแต่โดนส่วนกับมี่ก็แบบเอ้าไอ้มี่ไม่ซ่อมไฟเหรอสักพักเจอศพด้านหน้าคือแบบอ่า อ่าฮะ
กูไม่ถ้ามันมีแค่คนเดียวกูยังแบบฆ่าได้นะมาสองตัวกูยัง
คือแบบอ่าฮะ
จบแล้วไอ้นี่เดินไปเท่านั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
I will find you. And I will kill you.
เฮ้ยไม่รอ ไอ้มี่ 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 อุ้ยดีนะ quest สั้น <laughs> เฮ้ยมี่หายไปไหนวะ หืม
And I will kill you. Run.
ว่าฉันนั้นคือวิญญาณ ผู้ทุกข์ทรมาน หลอกล่อนเธอมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตาย
ไอมี่ครับ คุณไอมี่ ไอมี่เขาอยู่ด้วยกันมาตลอดสองคนนั้นน่ะ ไม่มีเวลาไปฆ่าใครเลย เสร็จแล้วนะยังเหรอ ไม่
ก็ว่าผมไม่เห็นแบบมาสักพักแล้วนะฮะ
แบบมันกว้างอ่ะ
คุณเอมี่ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
คุณเอมี่ครับเอามี่อยู่ไหนจ๊ะ
แล้วแบบก็ห้ามพูดเลยเหรอ กูไม่รู้กูไม่รู้จักชื่อห้อง
กูว่าอีนิ้งกูว่าอีนิ้ง
มึงเจอแบบที่ไหนแล้ว
เจอห้องดิฉันเนี่ยแหละกูว่าอีนิ้งมันเดินตามกูอยู่
ห้องนี้คือห้องอะไรวะ
ห้องไหนห้องเก้าอี้เหรอ
ไอ้นิ้งเหรอ
ไม่ ไม่ใช่
ไอ้เนี่ย
ไอ้เกือบไปแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่หนิง ไม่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 เพื่อนๆใจเย็นสหาย เย้ไอมี่เป็นโว้ย